วันนี้นะคะหมอจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ 4 อย่างที่คุณลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิดกันบ่อยมากๆเลยในเรื่องของการดูดไขมันนะคะ 4 สิ่งเข้าใจผิดในเรื่องการดูดไขมัน ข้อที่ 1 เลย ดูดไขมันไม่ใช่การลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะ เราจะเห็นว่าการดูดไขมันเนี่ยเป็นการลดสัดส่วนเฉพาะที่เฉพาะจุดให้ได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ จะเป็นการเอาไขมันออกในบริเวณนั้นๆ ไม่ใช่เป็นการลดน้ำหนักแต่อย่างใดนะคะ อันที่ 2 การดูดไขมันไม่สามารถที่จะดูดได้ทุกบริเวณของร่างกายของเรา จะเห็นว่าบริเวณหน้าท้องของเรามีชั้นไขมันด้วยกัน 2 ชั้น ก็คือชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ซึ่งเป็นบริเวณที่ดูดไขมันออกได้ และอีก 1 ชั้นก็คือชั้นไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ในชั้นนี้ไม่สามารถดูดไขมันออกได้นะคะ ข้อที่ 3 ดูดไขมันแล้วจะผอมลงเห็นผลชัดเจนเลยทันที การดูดไขมันเราจะต้องรอให้ระยะเวลาเข้าที่เข้าทางกับสัดส่วนนั้นๆก่อนนะคะ ไม่ใช่ทำแล้วจะเห็นว่าหน้าท้องแบนราบหรือได้เอวที่โค้งเว้าสวยงาม เราจะต้องรอระยะเวลาที่ให้เกิดอาการลดบวมหรือว่าเข้าที่ซะก่อน จะเห็นผลชัดเจนสวยงาม ต้องรอระยะเวลาประมาณ 3-6 เดือนนะคะ ดังนั้นคุณลูกค้าต้องใจเย็นๆในเรื่องของการเข้าที่เข้าทาง รับรองว่าจะได้หุ่นสวยแน่นอนภายใน 6 เดือนค่ะ ข้อที่ 4 การดูดไขมันไปแล้วจะทำให้เราสวยตลอดกาลไม่กลับมาอ้วนอีก อย่าลืมนะคะว่าเราดูดไขมันแค่เฉพาะส่วนบางจุดเท่านั้น เราไม่ได้ดูดออกทั้งหมดของร่างกายของเรา ดังนั้นจึงจะมีเซลล์ไขมันที่ยังหลงเหลืออยู่ หากเรายังใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมตามปกติ ในเรื่องของการรับประทานอาหาร หรือว่าไม่ดูแลเรื่องการออกกำลังกายเลย นั่นก็หมายความว่าคุณลูกค้าก็อาจจะสามารถกลับมาอ้วนอีกได้ทำให้ไขมันในบริเวณที่เราไม่ได้ทำการดูดไขมันสามารถขยายตัวและพองโตเพิ่มขึ้นได้อีก นอกจาก 4 ข้อที่เราต้องรู้และคิดก่อนที่จะมาทำการดูดไขมันแล้ว ในเรื่องของการเลือกสถานพยาบาล และเลือกคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูดไขมัน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหากเราทำการดูดไขมันไปแล้ว แล้วเกิดผลข้างเคียงจากการดูดไขมัน การแก้การดูดไขมันย่อมจะเป็นเรื่องยากเสมอนะคะ หากคุณลูกค้าคิดว่าคลิปนี้ของหมอมีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆชมคลิปการดูดไขมันของหมอด้วยนะคะ